ไบเทคนะคะแต่ตอนนี้เราจะพัฒนาให้มีความหลากหลายเราก็เลยใช้เป็นไบเทคบุรีนะคะ โดย Beat Active เนี่ยจะเป็น Sport Entertainment Complex ของคนทุกเพศทุกวัยนะคะซึ่งได้เปิดตัวมาแล้วเมื่อเดือนมีนาคมถ้าท่านใดยังไม่ได้ไปเยี่ยมชมก็ไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เปิดที่นี่ก็คือ BEAT Discovery ในวันนี้ซึ่งจะเป็น Sport Community Complex แห่งใหม่ของย่านนี้นะคะ สิ่งพวกนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือในการพัฒนาโดยผู้มีประสบการณ์ความรู้หลากหลายจากทุกฝ่ายนะคะ โดยเฉพาะคุณดนัย อุดมโชคซึ่งเป็นพันธมิตรทางธุรกิจหลักของเราในการพัฒนาโครงการนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาในวันนี้ซึ่งเราจะถือว่าเป็นการเปิดตัวสถานที่อย่างเป็นทางการสำหรับบุคคลที่สนใจทั้งในส่วนการเล่นการเรียนรู้การพัฒนาทักษะการกีฬาและในระดับมืออาชีพ โดยในวันที่ 2-3 ธันวาคมที่จะถึงนี้เร็วๆนี้นะคะเราจะมีการจัดการแข่งเทนนิส รุ่นอายุ 10 ถึง 18 ปีเป็นครั้งแรกของสนามนี้นะคะ แล้วก็ขอฝากไว้อีกอันหนึ่งจะมีการวิ่งการกุศลนะคะหารายได้ให้โรงพยาบาลบางนาในวันที่ 14 มกราคมปีหน้าใกล้ๆเร็วๆนี้นะคะก็ขอฝากทุกท่านเนี่ยให้ช่วยติดตามให้กำลังใจและก็ให้การสนับสนุนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับขอกราบขอบพระคุณคุณกพีบุรีนะครับประธานกรรมการบริหารภิรัชบุรีกรุ๊ปเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ต้องบอกว่า